ครับ ใส่บาตรกันแล้ว
ไว้หลังจะร้อน
ใส่บาตร
ใส่บาตรใส่บาตร
ป่ะ ไปบาท
อ่ะ
ไว้หลังจะร้อนป่ะ
มีอะไรโยนใส่เลยค่ะใส่
จะร้อนไหมอะไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนเพราะว่ามันไม่ใช่ปิกอัพ
เออ
มันแอร์มันถึง
กว่าจะนั่นอีก
วันนี้
อยากถ่ายรูปกับโซ่หน่อย
อ่ะไปแอดต้องไปแอดให้
อย่างเร็วเลย
มีสปาเกตตี้กับสลัด
กลางร่มลูก
กลุ่มไหม
ครับ
มีสปาเกตตี้กับสลัด
ขอบคุณครับ
อีกนานป่ะลูกเขาเดี๋ยวมันเสีย
กลัวกลัว
เดี๋ยวขนมมันเสีย
อืม นี่บราวนี่กับเอแคร์
โอ้
ถึงไหมครับ
พอคิดถึงโซ่จริงนะเนี่ย
ขับกลับบ้านนะครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากว่าจะกลับอ่ะ
อ๋อกอดทิ้งก่อน นี
กว่าจะก่ลับเนี่ย
โอ้
ไอ้ยา
เผื่อป้าเพน
อ้างคนอื่นป้าเพนไม่ได้สั่งพี่นุ้ยด้วยพี่นุ้ยพี่นุ้ย
ป้าเพนมาพรุ่งนี้ป้าไป
ใครจะกอดแทนคุณนุ้ย
ร้อน
ไม่มีใครกอดเลย เดี๋ยวคุณนุ้ยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแทนมาเองใจ คุณนุ้ย
รถมีเคลือบแก้วใช่ไหม
อ่ะ
โอ้
มาเดี๋ยวเข้ากับ
อ๋อเขาไม่ได้ดูหรอกมั้ง
โซ่
รอ
ร่มไหมล่ะเดี๋ยวป้าเข้ากับป้าแอด
สู้ๆครับ
อ่ะโซ่เอาร่มไหมลูก
ไม่ล้างรถมาก่อนเนี่ย
อ่ะโซ่ถือเลยลูก
สู้ๆ
หาคนล้างอยู่
ก็ยังไงทำเต็มที่อยู่แล้วเนาะก็ได้ที่หนึ่งชัวร์รับรอง
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
ฟิน
ดูคะแนนก็รู้แล้วพี่เล็ก
เหรอ
มันเช็คคะแนนกลางสัปดาห์
มันคาสัปดาห์เว้ยเอาหนึ่งสองสามมองกล้องพี่ด้วยนะ เฮ้ย
คะแนนมันดีแล้วก็แบบโชว์ผมว่าโชว์
ได้ยัง เอาดูวิกนี้นะ
ดีนะ
ทวิตให้กำลังใจน้องด้วย
น้องไม่เล่นทวิตครับ
แต่เห็นน้องเห็น มีคนเอาไปให้ดูตลอด
เฮ้ยกินแล้วไหมโซ่เอ้ย
ได้ยัง
ครับ
ทำไมเป็น
ฮะ
ผมขับรถไปข้างหน้านะ
เขาจะขับไป
บ๊ายบายนะ
เดี๋ยวก่อน